สังขารการปรุงแต่งมันเกิดขึ้นในจิตเนี่ย ผู้ที่เฝ้าดู จะรู้ ไอ้ตัวคิดไอ้ตัวปรุงแต่งเนี่ย มันคือผู้ถูกดู แล้วอะไรล่ะคือตัวผู้ที่เฝ้าดูก็คือตัวสติ ก็คือตัวผู้รู้ ผู้รู้จะเฝ้าดู จะเห็นอาการมันแต่ตัวสติตัวผู้รู้เนี่ย เขาจะไม่ทำอะไร เขาแค่รู้ รู้และเห็นวงรอบ ของอาการของจิตมัน เพราะที่สุดแล้วการคิดเนี่ยหรือการปรุงแต่งเนี่ย มันต้องมีวงรอบการเกิดและดับเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สุดท้ายเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาแค่เฝ้าดูและเห็นการเปลี่ยนแปลงของมัน เช่นเช่นเดียวกัน กับคนส่วนน้อย เขาเป็นผู้เฝ้าดู เขารอให้คนส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ที่ถูกดูเนี่ย ตัดสินใจให้เสร็จก่อนทุกอย่าง เขาถึงมาสรุปอีกที นี่คือหลักการเดียวกัน และคนส่วนใหญ่นะ ส่วนมาก จะไม่พยายามทำความเข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่นะจะติดกับดักนี้ ในเรื่องของความคิด เขาก็จะวนเวียนอยู่ความคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาจะหาคำตอบตลอดเวลาเลยว่า ราคาทองคำ มันจะขึ้นต่อไหมหรือมันจะลงหรือมันจะอยู่แค่นี้ เขาจะหาเหตุผลหาคำตอบมาตลอดเวลา สุดท้ายเขาก็จะไม่เขาก็ไม่เห็น เพราะมันไม่ชัดเจน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเห็นแล้วนะเขารู้แล้ว ก็คือมันไม่ชัดเจนได้ไง เพราะถ้าเรารู้ว่ามันไม่ชัดเจน คนอื่นเขาก็ต้องเห็นเขาต้องรู้แล้วว่ามันไม่ชัดเจนเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย มันก็คิดอย่างนี้มันยังไม่ได้ข้อสรุป มันยังไม่จบ มันก็ยังไม่ชัดเจน สิ่งที่ต้องทำคือ ไม่ต้องคิดไม่ต้องหาวิธีการไม่ต้องหาคำตอบเราไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ เรารอ เพราะทุกอย่างเมื่อมันถึงเวลาของมันเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลทุกอย่างเข้ามา support เข้ามาอ้างอิง เช่นทองคำเนี่ยมันขึ้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้ต่อเมื่อ มันจบแล้ว ไม่มีใครรู้เหตุการณ์ก่อนออกเดินทาง สุดท้ายเราจะรู้หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างมันสรุปมาแล้วมันจบแล้ว อ๋อที่ทองคำมันขึ้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะเพราะเฟดออกมาประกาศว่าจะลดดอกเบี้ย เพราะเฟดออกมาประกาศ ดัชนีต่างๆเป็นผลบวกกับทองคำ เพราะตอนนี้เกิดสงคราม ภูมิรัฐศาสตร์เพราะตอนนี้ดอลลาร์มันอ่อนค่า เนี่ย มันล้วนแล้วแต่เป็น sector ต่างๆที่มีเหตุผล มันจะออกมาให้เราเชื่อแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ในทางกลับกันเช่นกันถ้าทองมันลงเนี่ย พอมันลงแล้วเนี่ย เหตุผลเหล่านี้แหละมันก็จะมา support แล้วอ๋อ เพราะว่า Data ต่างๆที่ออกมาจากเฟด มันเป็นผล ผลลบกับทอง อ๋อดอลลาร์มันแข็งนี่ ทองก็อ่อน สงครามสงบแล้วเขา เขายุติกันแล้วเขาเขาลงนามสนธิสัญญากันแล้ว เห็นไหม มันก็จะมีผลมาให้เราเข้าใจได้ตลอดเลย ฉะนั้นไม่ต้องไปหาคำตอบ ไม่ต้องไปหาคำตอบ เราต้อง คิด ถึงเราจะคิดไม่ได้แบบคนส่วนน้อย เพราะวิธีคิดของคนส่วนน้อยคนส่วนใหญ่ไม่เหมือนกัน ศักยภาพ power ก็ไม่เหมือนกัน แต่เราแกะรอยความคิดก็ได้เราอ่านความคิดก็ได้ สุดท้าย มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาจิตวิทยาก็เป็นเรื่องของจิตนั้นสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การลงทุนอย่างเดียว หรือเทคนิค หรือข่าวสาร หรือต่างๆอะไรมากมายที่เป็นเหตุผลให้เราต้องเชื่ออย่างนั้น แต่เป็นเรื่องของ เราต้องรู้ การคิดอ่านของคนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่จะเชื่ออย่างมากถ้ามีเหตุผล เข้ามาสนับสนุนแล้วหนักไปข้างใดข้างหนึ่ง คนส่วนใหญ่ก็จะเชื่ออย่างนั้น ก็จะทำกันอย่างนั้นผลมันก็จะออกมาเป็นอย่างนั้น นี่คือหลักการของความเชื่อ แต่ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีสติเพราะว่าการลงทุน ก็ยังมีความเสี่ยง อยู่ที่ว่าเรา จะวางตัวเรา อยู่จุดไหนปลอดภัยกับความเสี่ยง โชคดีนะครับ